ถ้าผมถ้าทุกคนกด subscribe หนึ่ง subscribe ผมจะวางท็อตสีแดง เทียนสีแดงสองอัน แบบนี้ แต่ถ้ามีคนกดไลค์หนึ่งครั้ง ผมก็จะวางหนึ่งอัน แบบนี้นะ ผมจะทำไปเรื่อยๆนะ ผมไม่มีวันหยุดหรอก ถ้าทุกคนกดติดตามไปเรื่อยๆ นั่นแหละ เป้าหมาย นะ คุณจะแกล้งผมก็ได้ แบบกดติดตามมันหนึ่งล้านอันมันกูก็ต้องใส่กี่อันวะ เออ มากกว่าล้านอ่ะ อืม แล้วหนึ่ง ไอเนี่ย มัน มัน มันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องปักเท่าไหร่อ่ะ ไออันเนี้ย ถ้ามันได้หนึ่งล้านเนี่ย คือเฮเลยนะ เออ ตอนนี้ผมได้สี่ผู้ติดตามนะ รวมถึงตอน ตอนปัจจุบันด้วย ผมจะวางแบบนี้นะ ไม่ใช่วางแบบเนี้ย นะ มันโกง นะ โอเค